รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวทั่วไทยไปกับพลังงานทดแทน รายการที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวและสาระที่น่าสนใจ ก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ ทุกวันเสาร์ช่วงสายๆนะครับจะฟรีจะพาท่านผู้ชมไปท่องเที่ยวกัน วันนี้จะเป็นการท่องเที่ยวในรูปแบบของการอนุรักษ์ ท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์เป็นยังไง เดี๋ยวอีกสักครู่เราได้รู้แน่นอน แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ เราไปตรวจสอบราคาเชื้อเพลิงกันครับ ในระหว่างรอเติมน้ำมันนะครับก็มีเคล็ดลับเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยมาฝากกันนะครับ บางทีนะครับเราไม่ควรที่จะขับรถนานหรือว่ายาวจนเกินไปนะครับ ควรจะแบ่งซอยนะครับ แล้วก็หยุดพักเป็นช่วงๆนะครับ เพื่อให้ร่างกายได้กลับมาสดชื่นอีกครั้งนะครับ อาจจะแวะที่ปั๊มปตทนะครับ แล้วก็ล้างหน้าล้างตาหรือว่าดื่มอะไรให้สดชื่นนะครับ ก่อนที่จะออกเดินทางกันต่อ แต่ว่าตอนนี้ สดชื่นแล้วไปกันเลย
พ่อครับ ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
อ๋อ
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำ แหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก
เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
ถึงแล้วนะครับที่บ้านโคกจังหวัดมุกดาหารนะครับและอย่างที่บอกไปนะครับว่าเราจะมาเที่ยวกันในรูปแบบของชุมชนแถมยังได้อนุรักษ์ธรรมชาติไปด้วยนะครับ ที่นี่พิเศษมากเพราะว่ายังไม่เคยมีรายการไหนได้มาถ่ายทำเลยนะครับถือว่าเป็นรายการที่ Exclusive มากนะครับเพราะว่ายังไม่เคยมีรายการไหนเข้ามาถ่ายทำเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับนี่พี่จุตินะครับคนที่จะพาเราเที่ยวในวันนี้ เล่าให้ฟังหน่อยครับที่ตรงนี้เป็นยังไงครับ
อ๋อครับก็คือพื้นที่ตรงนี้นะครับก็คือเป็นป่าชุมชนของป่าภูของของเรานะครับปกติก็จะเป็นป่าสงวนแห่งชาตินะครับแต่บังเอิญที่คนในชุมชนของเรานี้เห็นความสำคัญในตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าแหล่งตรงนี้ก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้วยนะครับอาจจะไม่มีที่อื่นเหมือนกับที่นี้ที่เราได้สัมผัสนะครับเพราะว่าแหล่งตรงนี้ก็จะมีต้นไม้เรื่องสมุนไพรนะครับไม่ว่าเรื่องอาหารนะครับแล้วก็ทำเลของเราถ้าจะขึ้นไปข้างบนนี้เราจะพาไปเที่ยวอีกก็จะเป็นทำเลอีกทำเลหนึ่งที่สามารถที่ให้ท่านผู้ชมนี้ไม่เคยสัมผัสที่ไหนมาก่อนนะครับอันนี้ก็คือเป็นแหล่งอีกแหล่งหนึ่งนะครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะครับเราได้ดูแบบว่าอันซีนกันเลยนะครับวิธีการเลี้ยงสัตว์ที่ราบสูง
ใช่ครับ
นะครับเอาละครับเป็นยังไงเดี๋ยวต้องขึ้นไปดูข้างบนดีกว่านะครับเดี๋ยวเราเดินไปคุยไป
ครับผมเดี๋ยวจะ เพราะว่าเราจะไปตรงนี้ก็จะมีลานนะครับที่เป็นแผ่นหินใหญ่นะครับที่เราจะจัดกิจกรรมเกือบจะทุกๆปีนะครับแล้วเราจะพาไปชมครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ตรงนี้นี่ต้นข่อยเต็มเลย
ครับใช่เพราะว่าอีกไม่นานก็จะ เป็นฤดูผลก็จะสุกแล้วนะครับแต่ช่วงที่ออกดอกนี่จะออกเป็นดอกสีขาวนะครับจะสวยมากแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับคอยนี้ก็คือแปลกอย่างหนึ่งนะครับที่มันเกิดธรรมชาติอย่างนี้นะไม่ตายนะครับ
ครับ อ๋อ เป็นหินเลยนะ
แห้งแล้งขนาดนั้นก็ทนแต่เวลาเราเอาไปปลูกนะมันจะไม่สามารถที่จะเป็นต้นได้แล้วก็ตายนะครับอันนี้ก็คือเป็นธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งที่จะแห้งแล้งขนาดไหนเขาก็อยู่ได้
อ๋อ มันคืออะไรครับ
ต้นหัวไก่โอกครับนะห
หัวไก่โอก
ั วไก่โอกครับเป็นภาษาอีสานแต่ทางสมุนไพรทางอันนั้นไม่รู้เขาเรียกต้นอะไรนะครับก็เป็นที่ว่าเราถ้ามันเป็น
คล้ายๆมันแก้วคล้ายๆกอยถูกไหมครับเป็นตระกูลหัวเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับครับเราทานได้ใช่ครับเราสามารถที่จะปอกเปลือกแล้วก็ทานได้เลยนะครับ
อ๋อ แล้วเราก็มาถึงแล้วตรงนี้คืออะไรยังไงครับ
ตัวนี้ที่ผมได้เรียนคุณเจฟฟี่บอกว่าตรงนี้แหละครับก็คือด่านแต้นะครับด่านแต้นี่ก็คือจะสังเกตนะครับเป็นด่านหรือว่าเป็นพื้นที่ที่ราบนะครับแล้วก็เป็นแผ่นหินนะครับ
อ๋อเรียบแต๊ๆเลย
ใช่ซึ่งอนาคตของเรานะครับอนาคตของเราหรือว่า เราก็ที่ผ่านมาเราก็จัดกิจกรรมอยู่แล้วนะครับแต่เราจะจัดกิจกรรมต่อไปก็คืออาจจะเป็นที่เข้าค่ายของเด็กๆนะครับกางเต็นท์นะครับที่ให้เด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆที่เรามีอยู่
อืม เอาละครับก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียน่าสนใจมากเลยนะครับลานกางเต็นท์ที่นี่เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าดีกว่าครับว่ามีอะไรอีก
ได้ครับเชิญเลยคุณเจฟฟี่ครับ
โอ้โหแล้วนี่กระทิงหรืออะไรครับที่ทำอยู่ในป่าครับ
ไม่ใช่ครับนี่แหละคือควายของชาวบ้านไงครับคุณเจฟฟี่ที่ผมบอกว่าขึ้นมาข้างบนแล้วจะได้เห็นไอ้สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านนะครับ
อ๋อนี่คือควายบ้านๆเลย
ใช่ใช่ครับเพราะว่า
แล้วทำไมเอามาไกลขนาดนี้ครับ
ก็คืออย่างที่ผมได้บอกครั้งแรกที่ว่าอยู่ข้างล่างเราปลูกพืชเยอะอะไรเป็นไร่นาอะไรเริ่มทำแล้วหน้าฝนเขาก็จะเอาสัตว์เอาวัวเอาควายขึ้นมาแล้วเขาก็จะปล่อยอย่างนี้แหละคุณเจฟฟี่ครับ
ปล่อยไว้นานแค่ไหนยังไงฮะ
ประมาณทำนาเสร็จนะครับบางคนก็ยังไม่เอาลงจนกว่าจะถึงฤดูเกี่ยวครับถึงฤดูเกี่ยวช่วงประมาณเดือนพฤศจิกางานลอยกระทงนู่นแหละครับเกี่ยวข้าวเสร็จอะไรอย่างนี้เขาก็จะเอาควายนี้ลงไป
กี่ประมาณกี่ คือเอามาแบบเอาขึ้นมาแล้วก็ปล่อยทิ้งอย่างเงี้ย 3-4 เดือนแล้วก็ค่อยลงไปเอาอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับใช่นี่แหละ คือสิ่งที่ชุมชนเรามีสิ่งดีๆก็คืออย่างนี้แหละครับ
ครับ
ตรงนี้นะครับมันจะเป็นที่ขึ้นมานะครับของคนในชุมชนของคนที่จะขึ้นมาเที่ยวบ้างมาหาอาหารสัตว์ป่าอะไรอย่างนี้นะครับมาเลี้ยงสัตว์เขาก็จะเก็บก้อนหินนะครับเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นที่สักการะบูชานะครับที่ความเชื่อนะครับอันนี้เรามาแล้วก็จะเอาก้อนหินหรือว่าเป็นกิ่งไม้นะครับมาทำสักการะตรงนี้นะครับหรือว่าเป็นการบูชาอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าจะพูดไปแล้วเป็นหลายๆร้อยปีนะครับจะสังเกตก้อนหินก้อนเล็กก้อนน้อยจนได้ก้อนโตอย่างนั้น
อ๋อ ครับ ก็คือเป็นธรรมเนียมใช่ไหมครับว่า
เป็นธรรมเนียมครับทุกคนขึ้นมา
มาที่นี่เราก็จะเอาก้อนหินมาวาง
ต้อง ใช่ครับตั้งจิตอธิษฐานอะไรทั้งนั้นก็ผมจะให้คุณเจฟฟี่เลยนะครับ
อ่ะฮะ ผมว่าแต่ตอนนี้เดินมาไกลเริ่มรู้สึกแบบหิวแล้วครับอย่าบอกนะครับว่าเราจะทานกันตรงนี้
ตรงนี้แหละครับที่บอกว่าพิเศษพิเศษที่ผมบอกว่าจะพาขึ้นมาตรงนี้เพราะว่าตรงนี้ไม่มีเซเว่นนะครับไม่มีเซเว่นแต่เราจะพาไปดูเมนูนะครับอาหารที่บอกว่าเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของป่าภูขวางแห่งนี้นะครับที่
อ๋อ เห็นบอกว่าเป็นภัตตาคารเลย
ใช่เป็นภัตตาคารของคนในชุมชนด้วยนะครับ
อ๋อภัตตาคารชุมชนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับผม ได้ครับผม มาดูแล้วครับคุณเจฟฟี่ครับผมจะพามาดูนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บนะครับอันนี้คือคุณเจฟฟี่นะครับรายการเที่ยวไทยนะครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอะไรกันเอ่ย
นี่นะครับ ก็จะเป็นเมนูนะครับหลักๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นหอยนะครับภาษาทางบ้านเราบอกว่าหอยหอมนะครับ
อ๋อ หอยหอม
ครับเมนูนี้จะ ไปต้มก็ได้นะครับต้มจิ้มน้ำพริกอันนี้คุณเคยมองเห็นไหมครับนี่มันจะเป็นหลายลักษณะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ตัวใหญ่ไหมครับ อันนี้
อะไรอะฮะ
เหมือนกับจักจั่นไหมครับ
เหมือนจักจั่นคล้ายๆเลยครับ
เหมือนจักจั่นนะครับแต่มันไม่ใช่จักจั่นนะครับถ้าจักจั่นมันจะตัวเล็กภาษาอีสานก็เรียกว่าแมงง่วงนะครับ
อุ้ย แมงง่วง
ครับกินแล้วแต่ไม่ง่วงนะครับกินแล้วแต่ไม่ง่วง
โอ้โหแล้วอันนี้เอาไปทำอะไรกินฮะ
ไปทำเป็นน้ำพริกนะครับหรือว่าทานกับน้ำพริกก็ได้นะครับ
น้ำพริก
เป็นเสียงธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นปูหินนะครับ
ปูหิน
ครับอันนี้เขียด
ปูนี่คือปู
ปูนี่ก็จะอยู่ตาม ซอกหินนะครับตาม
อ๋อตามโขดตามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ อันนี้ทำน้ำพริกก็ได้นะครับหรือทานสดๆก็ได้นะครับลองไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ไม่กล้าลองใช่ไหมครับ
โอ้โห น่าทานมากเลยนะครับแกงน้อยนะครับแล้วก็มี
ครับ
ไก่นะครับน้ำพริกนิดหน่อยนะครับโอ้โหน่าทานมาก
ครับผม นี่ก็ คือเมนูที่ผมได้พูดให้คุณเจฟฟี่ฟังนะครับอันนี้ก็จะเป็นอาหารแบบ
ครับผม
ชุมชนของเรานะครับก็มีหลายๆอย่างที่ว่าแกงน้อยอย่างที่ผมจะต้องขออธิบายก่อนนะแกงน้อยก็อย่างละเล็กละน้อยผสมกันนะครับก็จะเป็นแกงอ่อมแบบนี้ขึ้นมานะครับที่ทำให้รสชาติกลมกล่อมทีเดียวนะครับ
ครับผม เอาละครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของป่าชุมชนตอนนี้ขออนุญาตพักแล้วก็หาอะไรทานนิดหน่อยดีกว่าครับเดินมาไกลครับหิวแล้ว
ครับผม ลองเลยครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
พ่อครับ ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
ว้าว
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำแหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก
เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน
หลังจากที่ได้ไปพักกันเรียบร้อยนะครับทานอิ่มกันเรียบร้อยตอนนี้เราก็ยังอยู่กับกลุ่มราษฎรอาสาบ้านโคกอยู่นะครับก็ต้องถามนิดนึงนะครับเดี๋ยวถามลุงกำนันดีกว่านะครับในฐานะเป็นตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับป่าเมื่อก่อนเนี่ย เกิดปัญหาอะไรกับป่าแห่งนี้ครับ
ครับ ในอดีตที่ผ่านมานะครับมีราษฎรกลุ่มหนึ่ง รวมตัวกันเข้ามาทำการบุกรุก จะยึดพื้นที่ครอบครองไว้เป็นที่ทำการเกษตร มีอีกคนกลุ่มหนึ่งที่ร่วมกันผลักดัน หวงและห้ามไว้นะครับก็มี นายคำจันลองเป็นกำนันตำบลบ้านโคกในสมัยนั้น และนายมนจันทากูดผู้ใหญ่บ้านบ้านพังคองหมู่ 5ได้ทำการ ขับไล่ผู้บุกรุกออกจาก พื้นที่ป่าชุมชนแห่งนี้นะครับ
เอาละครับก็มาถึงเรื่องของการรวมตัวกันใช่ไหมครับตอนนั้นเพื่อที่จะทำกิจกรรมต่างๆ ในป่าแห่งนี้นะครับตอนนั้นแล้วเราไปแบบว่าขับไล่ หรือว่าไปเชิญคนที่บุกรุกออกทำยังไงครับ
ก็มีคณะกรรมการป่าชุมชนและเจ้าหน้าที่ป่าไม้และก็ตำรวจ และคนในชุมชนของตำบลบ้านโคกเอง ก็ได้ไปพูดคุยเพราะคนที่บุกรุกมันก็เป็นคนในตำบลเดียวกันคนที่คุ้นเคยกันอยู่แล้ว ให้ลงเขาก็ว่าเขาจะไม่ลงเขาจะทำมาหากินเขาอ้างถึงว่าเป็นที่ทำมาแต่ พ่อแต่แม่เขา
ครับ
ถ้าพูดกันไม่ ได้ด้วยเหตุผลแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายเอาเลยเขา ก็สู้คดีกันนะครับ
อ๋ออันนั้นก็คือเป็นเรื่องราวถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลกันเลยใช่ไหมครับแล้วสุดท้ายเราก็ชนะคดีผู้ที่กระทำผิดก็ต้อง
ครับผม ชนะคดี ลง
ลงไปนะครับ
ครับผม
อ๋อแล้วอย่างนี้นะครับหลังจากที่เราเรียกได้ว่าเชิญคนที่บุกรุกเนี่ยออกหมดแล้วมีการฟื้นฟูป่าอย่างไงไหมครับ
มีการปลูกนะครับทำกิจกรรมปลูกป่า
หลังจากตอนนั้นมานะครับเราก็จะมีการปลูกป่าและพอมีงบขึ้นมานะครับก็จะมีการทำฝายแมวใช่ไหมท่านกำนัน
ใช่
ทำฝายแมวอย่างที่ผมได้นำเรียนไปนะครับก็จะทำให้เพื่อ ความเกิดความชุ่มชื้นนะครับในองค์กรในป่าของเรานะครับ
ก็เรียกได้ว่าใช้ความร่วมมือของคนในชุมชนเป็นหลักในการที่จะขับเคลื่อนให้ป่ามันสามารถที่จะมีความอุดมสมบูรณ์ได้
ใช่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 
แล้วก็นอกจากในเรื่องของการปลูกป่าการทำฝายนะครับมีเห็นบอกมีเยาวชนอย่างวันนี้ก็มาด้วย
ครับผม อ๋อใช่ครับอันนั้นก็คือได้รับความอนุเคราะห์หลังจากประมาณพอเราทำประมาณปี54ปี55เราก็เริ่มขึ้นคิดขึ้นมานะครับว่ามีการถ้าเราจะปลูกป่าอย่างเดียวเนี่ยคงจะอยู่ได้ไม่นานแน่นะครับก็มีกุศโลบายอย่างหนึ่งก็ได้มาปรึกษาทางคณะคุณครูทางรพสต.ที่หน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับนะองค์การบริหารส่วนตำบลบ้างแล้วก็ทางพระคุณเจ้านะครับนะวัดบวรอะไรอย่างที่เราเคยทำมาแล้วก็เอานโยบายตรงนั้นมานั่งคุยกันแลกเปลี่ยนกันก็เลยถ้าเราปลูกอย่างเดียวเนี่ยเราต้องมีวิธีอีกอย่างหนึ่งก็คือบวชป่านะครับก็คือการบวชป่าก็คือ เอาผ้าที่พระคุณเจ้าที่ท่านไม่ได้ใช้นะครับเอามาใช้เป็นประโยชน์นะครับก็มีการให้น้องๆมา บวชป่านะครับร่วมกันกับองค์กรต่างๆพอปีต่อมาปี5ปี56นะครับจากที่เราบวชป่าปลูกต้นไม้ธรรมดาเราก็มาเปลี่ยนเป็นอีกเพิ่มขึ้นไปอีกก็คือ มีการผูกเสี่ยวกับต้นไม้นะครับมีการผูกเสี่ยวนี้ถ้าจะพูดไปแล้วคนอีสานคำว่าเสี่ยวนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเชื่อมั่นซึ่งกันและกันนะครับหรือว่า
เป็นยังไงครับคือ
buddy ต้องรักกันเป็นเพื่อนซี้กันจริงๆนะครับก่อนที่จะมีเสี่ยวพอเรามีต้นไม้เราก็เอาเป็นกุศโลบายว่าน้องๆนักเรียนหรือว่ากลุ่มเยาวชนขึ้นมาแม้กระทั่ง ทุกคนที่ขึ้นมาร่วมกิจกรรมจะต้องมีเสี่ยวนะครับก็จะหาต้นไม้เราก็ดูว่าต้นลักษณะนั้นที่จะเป็นเสี่ยวเรานะครับ
อ๋อก็คือเหมือนไปหา buddy ไปหาเพื่อนซี้
ใช่ใช่ครับ
เสี่ยวนี่ก็ประมาณแบบประมาณอารมณ์เพื่อนซี้
ใช่
เราก็ไปทำความรู้จักแล้วก็ไปทำ
ครับ ครับแล้วก็เขียนชื่อใส่กระดาษนะครับแล้วก็ผูกแล้วก็บวชด้วยแล้วก็ผูกเสี่ยวด้วย
ครับ อ๋อ
ต้องมาเยี่ยมเสี่ยวบ่อยๆ
ต้องมาเยี่ยมเสี่ยว
อ๋อ
ถ้าไม่มาเยี่ยมเสี่ยวบางทีเสี่ยวอาจจะล้มหายตายจาก
ว่า
อ๋
ก็ได้
โดนทำลายไปหรือยังโดนหัก
อ
ใช่
กิ่งหักอะไรไปหรือยังนะ
อ๋อเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนมีเพื่อนซี้หนึ่งคนในป่านะครับที่เราจะต้องแวะเวียนมาเยี่ยมเขามาดูแลเขา
ใช่ใช่ ดูแล ใช่ครับ
อ๋อโอ้โหเป็นเรียกว่าเป็นกุศโลบายที่แบบว่าน่ารักมาก
เป็นกุศโลบายนะครับใช่ครับ
เล่าให้ฟังถึงพื้นที่ของป่านี้เห็นมันครอบคลุมหลาย
หลายตำบลใช่ไหม
หลายตำบลเหมือนกันใช่ไหมฮะอย่างนี้มันมีปัญหาไหมครับกับการที่แบบดูแล
ครับ ทางเรียนเชิญทางท่านประธานจะได้เล่าให้ฟัง
ครับผม
ในด้านการดูแลรักษาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเขตของตำบล ที่เจ้าหน้าที่เขาจับ GPS ให้นะครับว่าจากนี้นี้ไปเป็นเขตของชุมชน แล้วก็ทำหนังสือเวียนไปทุกหมู่บ้าน
แจ้งให้ทราบ
แจ้งให้ทราบจากที่ทำการผู้ใหญ่บ้านในตำบล ให้ประกาศประชาสัมพันธ์ว่าเขตนั้นเป็นป่าชุมชนของตำบลบ้านโคกนะ
อ๋อครับผมแล้วทีนี้เนี่ยเรามาฟังกันนิดนึงดีกว่าว่าเรื่องของกฎกติกาในการใช้ป่านะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทุกคนสามารถที่จะมาใช้ร่วมกัน
ใช่
มีอะไรบ้างครับ
คือกฎระเบียบกติกานะถ้าภาษาชาวบ้านเขาจะว่าปรับไหม
ถ้าไปทำผิดกฎกติกานะครับอย่างตั้งเอาไว้อย่างตัดไม้เนี่ยเราจะปรับเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ก็จะมีกฎกติกาของเราจับสัตว์ป่าลงมาเกินอัตราไหมอะไรอย่างนี้เราก็ต้องปรับอยากเอาไม้มาใช้มาเราก็มีกฎทั้งห้ามแล้วก็อนุญาตด้วยบางทีคนในชุมชน
อืม อ๋อ
ขาดตกบกพร่องไม่มีไม้อะไรนี้อาจจะมาขอต้นสักต้นอะไรไปทำไม้หน่อยอะไรนี้เราก็สามารถที่จะทำหนังสือเพื่อจะขอเอาไปใช้ประโยชน์เพื่อ
อืม
ช่วยกันในบางคนที่เขา ไม่พร้อมในการที่จะซื้อ
ครับผม
อุปกรณ์ใช่ไหม
ก็คือพูดง่ายๆคือเป็นเรื่องของ กติกาสังคมนะครับคือห้ามตัดแหละแต่ถ้าจะตัดจำเป็นก็ต้องมาขอก่อน
ครับผม ใช่ครับ ต้องขออนุญาตก่อนให้คณะกรรมการ
นะครับ คือ ขอทุกคนไหมหรือว่าเฉพาะคนที่เป็นสมาชิก
ไม่ต้องครับก็ต้องให้คณะกรรมการที่ แต่สมาชิกในชุมชนของเราสามารถที่จะมาขอแล้วก็พิจารณาเอาว่าสมควรที่จะให้ไหมเป็นอย่างไรอะไรนี้ บางทีเป็นสะพานอย่างนี้มันไม้ที่มันหักมันโค่นแล้วขอเอาไปทำสะพานหน่อยได้ไหมอะไรนี้ก็ต้องเป็นที่ว่าจะได้ให้คณะกรรมการพิจารณานะครับ
อืม
อันนี้ก็
แล้วทุกวันนี้นะครับก็คือนอกจากกติกาที่บอกไปแล้วในเรื่องเกี่ยวกับการมีกติกาในการใช้ป่านะครับ
ครับ
อย่างนี้ยังมีผู้ลักลอบอะไรไหมต้องมีการตรวจป่าไหม มีไหมฮะ
มีครับ มีเจ้าหน้าที่ที่เขาใส่ชุดและถืออาวุธด้วยนะที่เขา มาด้วยเนี่ยเขาก็เดินตรวจลาดตระเวนเดือนหนึ่ง4 ครั้ง ตรวจลาดตระเวนไปรอบๆ20,000 ไร่นี่
อืม
19,000 ไร่นี่
ครับผม อ๋อก็คือแบบว่าค่ำไหนนอนนั่นเลยนะครับก็คือ
ครับ
2-3 วันกลับบ้านทีนึง
อ๋อ
แต่ก่อนเขาจะคิดว่าให้คนที่อาสาช่วยกันดูแลแต่ตอนนี้เราพอมีกิจกรรมบ่อยๆได้มีส่วนร่วมทุกคนจะหวงแหนว่าผืนตรงนี้ 19,597 ไร่นี่ถือว่าทุกคนมีส่วนรับผิดชอบทุกคนต้องหวงแหนถ้าเห็นคนต่างถิ่นมาทำอะไรมาตัดกิ่งไม้กิ่งอะไรนี่เขาก็จะช่วยตักเตือนช่วยกันแล้วถือว่าทุกคนมีส่วนร่วม
อ๋อ ครับผมแล้วก็อีกหนึ่งก้าวต่อไปของชุมชนนี้ป่าแห่งนี้ก็คืออยากจะผลักดันในเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวด้วย
ใช่ครับ
เป็นยังไงครับ
แต่การท่องเที่ยวนี้เราจะเน้นในเรื่องอนุรักษ์นะครับเรื่องมาดูแลในการที่จะ หรือว่าทาง พยาบาลทางนี้เราก็สามารถที่จะมาดูแลอย่างเราได้ปรึกษาทางท่านผอ.นี้ทางรพ.สต.นี้เราก็สามารถว่าแหล่งตรงนี้ก็เป็นสมุนไพรเยอะด้วยนะครับสามารถที่จะถ่ายทอดให้คนรุ่นใหม่ๆได้รับรู้ด้วยว่านี่ป่าแห่งนี้ไม่ใช่ว่าจะมีแต่อาหารอย่างเดียวนะครับเป็นยาสมุนไพรอะไรก็มีแล้วก็จะแนวคิดนะครับก็สามารถที่จะให้ คนอื่นมาเที่ยวมาดูมาสัมผัสนะครับไม่ว่าเรื่องอาหารหรือว่าจะเที่ยวเชิงอนุรักษ์เชิงนิเวศอะไรอย่างนี้อย่างปั่นจักรยานที่ผมได้นำเรียนคุณเจฟฟี่ไปว่าถ้ามีโอกาสอยากจะมาออกกำลังกายมาสัมผัสอาจจะมาปั่นจักรยานอยู่บนภูเขาอะไรอย่างนี้เราก็คิดเอาไว้อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีการเข้าค่ายของลูกเสืออันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งให้ทางโรงเรียนก็ได้คุยกับท่านผอ.ชาติชายแล้วก็หลายๆท่านนะครับได้คุยกันว่าเป็นไปได้ไหมปกติแต่ละปีเนี่ยเราเอางบประมาณเนี่ยออกไปต่างจังหวัดไปเที่ยวที่อื่นไปเข้าค่ายที่อื่นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เรามาเข้าค่ายตรงนี้ลดค่าใช้จ่ายให้เด็กรู้จักใช้ทรัพยากรที่เรามีอันนี้ผมว่ามันจะเป็นประโยชน์ในชุมชน
อืม อ๋อ ครับผม แล้วก็หวงแหนทรัพยากรของเรา
หวงแหนไว้นะครับมันจะเกิดประโยชน์มาก
นี่แหละครับก็หลังจากที่ชุมชนนะครับเขาเห็นถึงความสำคัญของป่าแล้วนะครับก็มาถึงตอนนี้ก็คืออยากจะแบ่งปันให้กับคนทั่วทั้งประเทศรวมถึงท่านผู้ชมนะครับได้เห็นความสำคัญอย่างชุมชนนี้แล้วก็ได้หวงแหนป่าได้รักในถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับและทรัพยากรธรรมชาติของตัวเองด้วย
ใช่ ครับ
และนี่แหละครับเป็นที่มาของรางวัลที่เรากำลังพูดถึงก็คือรางวัลลูกโลกสีเขียว
ครับ ลูกสีเขียวครับ
นะครับรู้สึกยังไงครับกับรางวัลนี้ครับ
ทางทีมงานขององค์กรป่าชุมชนก็ดีใจและก็ขอบคุณทั้ง กลุ่มองค์กรต่างๆที่ เห็นความ ตั้งใจของชุมชนนะผมก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณที่ให้ความสนใจกับชุมชนนะครับ
ครับผมแล้วก็ต้องเป็นตัวแทนขอขอบคุณชุมชนนี้ด้วยนะครับที่เรียกได้ว่าอนุรักษ์ผืนป่าของคนไทยไว้แล้วก็สามารถที่จะทำให้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับพวกเราให้กับเยาวชนคนใหม่นะครับสามารถที่จะเข้ามาศึกษาแล้วก็ได้มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับความสำคัญของธรรมชาติด้วยขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับการเดินทางของเราในวันนี้โอ้โหเดินซะเมื่อยเลยนะครับแต่ว่าสวยงามมากเลยครับธรรมชาติที่นั่นเราก็ควรจะปลูกฝังให้เด็กๆของเรานะครับเขาสามารถที่จะมีความรักแล้วก็หวงแหนในธรรมชาติของเขาตั้งแต่ยังเล็กๆแบบนี้แหละครับดีเยี่ยมเลยแต่ว่าการเดินทางของเราทั้งหมดในวันนี้เดินทางไปเท่าไหร่ไปตรวจสอบกันก่อนเลย
สำหรับการเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดมุกดาหารในครั้งนี้ของนายเจฟฟรีย์นะครับ โดยไปเที่ยวกันที่ชุมชนป่าภูขวาง ซึ่งก็ใช้ระยะทางไปทั้งหมดรวม 648 กิโลเมตร ใช้น้ำมันไปเพียง 81 ลิตรเท่านั้นเองล่ะครับ
มาถึงช่วงคำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับถามว่าที่ชุมชนป่าภูขวางนะครับนอกจากรางวัลลูกโลกสีเขียวแล้วเขาได้รับรางวัลอะไรอีกครับทราบคำตอบแล้วส่งมาได้เลยตามที่อยู่ที่ขึ้นในข้างล่างนี้ และนี่คือรายชื่อของผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้วยินดีด้วยครับ นี่แหละครับเรื่องราวของการท่องเที่ยวในรูปแบบของการอนุรักษ์นะครับเพราะว่าธรรมชาตินะครับทุกคนคงจะเข้าใจตรงกันว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นเราควรจะหวงแหนแล้วก็พยายามให้เขาเนี่ยสามารถที่จะอยู่คู่กับเราได้อย่างมีความสุขนะครับเอาละครับเรื่องราวการท่องเที่ยวของเราในสัปดาห์หน้าจะเป็นที่ไหนอย่างไรติดตามชมได้แต่ว่าวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
You're a star, you're a star, you're a very big star now. Such a star, such a star, yes you are, yes you are now.